สอบออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตื่นเต้นครับ
โล่งดีครับ
อ่ะ แล้วเราเข้าไปครั้งแรกเราเจออะไรก่อน
เข้าไปแนะนำตัวครับ แล้วก็เขาจะ ให้เราทำตามคำสั่งอย่างเช่น ใช้สไลบอขัน น็อตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
แล้วก็ใช้ค้อนตอกเท่าที่ผมเจอนะครับค้อนตอกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถามเวอร์เนียอยู่ตรงไหนครับแค่นี้ครับ แล้วก็ถามสั้น
แค่นี้
ถาม คาจก ขึ้นโมดูล ครอบครัวมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามอายุ แล้วก็คำถามยาว2 ข้อครับ
อ่ะ
แล้วก็รูปภาพประมาณ
อ่ะ
4-5 รูปนี่นะครับ
ค่ะโอ้เจอเยอะมากเลยจำได้ไหมว่าเจอรูปอะไรบ้าง
รูปแรกเป็นโซบังซาดารีครับ
ค่ะ
บันไดหนีไฟแล้วก็ฮเวโรชิออนจีเครื่องวัดไฟครับ
ค่ะ
อันที่สอง พี่ซังกูกุเล่นจกครับ
อ่ะ
แล้วก็
อ่ะเท่าที่จำได้ก็ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรมีอะไรอีกไหม
ลืมครับ ของผมน่าจะแค่นี้ครับ แล้วก็
แค่นี้เนาะ โอเค ได้ทุกอย่างเนาะ
ตอบได้
เก่งมากแล้วเพื่อนอีกคนนึงล่ะคะ
ครับ ของผมเจอ รถโฟล์คลิฟต์ แล้วก็ตลับเมตร
ค่ะ
ครับ แล้วก็ ป้ายผมเจอ พีซังกู แล้วก็ สารไวไฟ ครับ
ค่ะมีอะไรอีกไหม
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือผมเจอ ใช้ค้อนตีตะปู
ค่ะ
แล้วก็ไขควง
ไขควงแล้วคำถามเราเจออะไรบ้าง
คำถามสั้นผมเจอ ถามอายุ แล้วก็ถามว่า ในครอบครัวมีใครบ้าง
ค่ะ แล้วพวกป้ายล่ะคะ จำได้ไหม
ป้าย มีห้ามใส่มือ
อ่ะ
ไป แล้วก็
ค่ะ
จำได้แค่นี้
อืมค่ะเท่าที่จำได้เนาะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็คำถามยาวเจอ2ข้อครับ
โอเคจำได้ไหมว่าเจออะไรบ้างคำถามยาว
มี ทารุณสลัมดึกกว่าอะไร
ค่ะ ประมาณนี้เนาะทำได้เนาะ
ครับ ได้อยู่
โอเคเก่งมากค่ะแค่นี้เนาะ
ครับ
ครับขอบ